แต่ช้าเกินไปแล้วครับตอนนี้ผู้เล่นของไทยอาร์มี่ลงไป เล่นเกมรับกันหมดแล้วนะครับบอลยังไม่ออกด้วยตอนนี้เปิดขึ้นหน้ามายังไม่ผ่านไปติดทางสิทธิพัฒน์ อนุสรณ์จะลุยฝ่าก็ล้มลงไปแล้วได้ฟาวล์ด้วยนะครับ ก็ยอมรับคำตัดสินครับลูกนี้ ต้องตัดไว้ก่อนครับ นี่ครับตัดสินใจถูกต้องแล้วครับตรงกลางสนามแบบนั้น ถ้าให้อนุสรณ์หลบไปได้นี่อันตรายครับ จะพลิกเล่นได้หรือไม่ยังไม่ได้ครับนี่ครับยิงยังไงก็ไปติดผู้เล่นของราชนาวีหมด รูปร่างค่อนข้างอวบอันเลยครับสิทธิพัฒน์ แต่ก็ถือว่ามีความพลิ้วไหวนะครับ คิกอินนะครับเข้ามา ตอนนี้ขึงเกมไว้หมดแล้วครับไทยอาร์มี่และไปเตะลูกนี้ต้องระวังครับหัสดี